สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกิจกรรมดีๆจากคุณครูอจิรประภากันเช่นเคยนะคะ กิจกรรมแนะแนวเด็กดีหนูทำได้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆหลับตาแล้วย้อนนึกถึงหรือนึกถึงสิ่งดีๆที่เด็กๆเคยทำนะคะ ว่าอะไรนะ ที่เราเคยทำมาที่ได้ชื่อว่าการทำความดีไม่ว่าต่อตนเองต่อคุณพ่อคุณแม่หรือสังคมรอบข้างของเรานะคะ ให้เด็กๆย้อนนึกถึงนะคะ หลับตานึกถึงความดี เด็กดีสิ่งดีๆที่เกิดกับตัวเราที่เราเคยกระทำและ เกิดกับคนรอบข้างเราค่ะ คุณครูอจิรประภานำพามา พบกับกิจกรรมเด็กดีหนูทำได้ ไปดูสมรรถนะการแนะแนวของเราค่ะ สมรรถนะการแนะแนว ในด้านส่วนตัวและสังคมข้อที่2นะคะ รักและเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่นนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในกิจกรรมเด็กดีหนูทำได้นะคะ นักเรียนสามารถยกตัวอย่างความสามารถและความดีของตนเองและผู้อื่นได้ค่ะ นักเรียนบอกผลจากความสามารถ ความดีของตนเองและผู้อื่นได้ค่ะ มีทักษะกระบวนการทำงานร่วมกันค่ะ มีพฤติกรรมการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีค่ะ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราค่ะ คุณครูมีเพลงเด็กดีมาให้ เด็กๆได้ฟังนะคะ หนูเป็นเด็กดีไปดูค่ะ หนูเป็นเด็กดีจะเป็นอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะ ร้องโดยพี่ซอนนะคะ
หนูเป็นเด็กดี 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 หนูเป็นเด็กดี
ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน หนูเป็นเด็กขยันทุกๆวันหนูไปโรงเรียน
หนูก็เด็กขยันทุกๆวันฝึกอ่านฝึกเขียน หนูขยันเราเรียนหนูจะเป็นเด็กดี
หนูชอบฟังพ่อแม่หนูไม่ดื้อไม่ซน หนูมีความอดทนหนูเป็นคนร่าเริง
หนูเชื่อฟังคุณครูเชื่อฟังคุณปู่คุณย่า หนูเชื่อฟังคุณตา หนูเชื่อฟังคุณยาย
หนูเป็นเด็กดีช่วยพ่อแม่ทำงาน หนูไม่เกียจไม่ขานช่วยงานบ้านงานเรือน
หนูเป็นเด็กดีเป็นคนมีวินัย หนูนั้นมีน้ำใจชอบช่วยเหลือเพื่อนเพื่อน
หนูเป็นเด็กดีช่วยพ่อแม่ทำงาน หนูไม่เกียจไม่ขานช่วยงานบ้านงานเรือน
หนูเป็นเด็กดีเป็นคนมีวินัย หนูนั้นมีน้ำใจชอบช่วยเหลือเพื่อนเพื่อน
หนูเป็นเด็กดีหนูประหยัดอดออมหนูเป็นเด็กนอบน้อมหนูพูดจาดี พวกเราเป็นเด็กดีพวกเราเป็นเด็กดี พวกเราเป็นเด็กดีพวกเราเป็นเด็กดี
เห็นไหมคะว่าเด็กๆเป็นเด็กดีได้ การทำความดีเห็นไหมคะในบทเพลงเราทำได้ง่ายๆทำได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตื่นนอนมาเราก็สามารถเป็นเด็กดีทำความดีได้ค่ะ เด็กดีหมายถึงอะไรไปดูความหมายของเด็กดีกันค่ะ เด็กดีหมายถึง เด็กที่ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่รักใคร่ของคนในครอบครัว ของคุณครูบาอาจารย์และสมาชิกทุกคนในสังคมนะคะ การทำความดีที่ส่งผลให้เกิดความสุขและความเจริญแก่ตนเองและผู้อื่นนะคะ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นการทำความดี ความมีระเบียบวินัยเห็นไหมคะ มีในบทเพลงนะคะ ความรับผิดชอบ ความเมตตากรุณา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความซื่อสัตย์สุจริต ความกตัญญูกตเวที ความขยันอดทนอดกลั้น และที่ในบทเพลงเรามีที่บอกเด็กๆไปคือการประหยัดอดออมนั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้นะคะ ซึ่งถ้าทำสิ่งเหล่านี้แล้วเด็กๆก็ได้ชื่อว่าเป็นเด็กดีนั่นเองค่ะ ไปดูการทำความดีที่หนูตัวเล็กๆยังทำได้ เราก็ทำได้กับการทำความดีง่ายๆ คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะ ไปเลยค่ะ
Addis Ababa.
ในป่าแห่งหนึ่ง มีหนูร่างง่อนแง่นอาศัยอยู่ เขาหวาดกลัวทั้งหมาจิ้งจอก หมาป่า และแม้แต่ตัวเอง กลัวว่าจะมีลมเข้าและพัดกิ่งไม้หักลงมา เขาจึงรีบมองหาหลุมที่จะเข้าไปซ่อนได้ ด้วยเหตุนี้สัตว์เล็กๆตัวอื่นจึงพากันล้อเลียนเขา <laughs> ขี้กลัวจริงๆเลย
กลัวแม้กระทั่งลม
เจ้านี่มันขี้กลัวสุดๆเลยขี้กลัวไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้กลัวไอ้ขี้กลัว
ไอ้ขี้กลัว กลัว วัน
วันหนึ่ง เจ้าหนูรวบรวมความกล้าและไปพบราชาแห่งป่า นั่นคือราชสีห์ เจ้าราชสีห์เพิ่งกินข้าวกลางวันเสร็จ เขากำลังนอนกลางวันอยู่ที่หน้าถ้ำ เพื่อนๆของหนูก็อยากรู้ว่าเจ้าหนูวางแผนอะไรไว้กันแน่ หนูเริ่มปีนขึ้นไปบนหางของราชสีห์ เขาขึ้นไปบนหลังของราชสีห์ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ เขาตั้งท่าให้เพื่อนๆดู ถึงแม้ว่าเขาจะหวาดกลัวมาก เขาก็พยายามซ่อนความรู้สึกไว้อย่างเต็มที่ ณ ตอนนั้นเอง ราชสีห์ตื่นขึ้น แล้วก็สะบัดขนทำให้เจ้าหนูร่วงลงมา หนูและราชสีห์จ้องหน้ากันและกัน สัตว์ตัวอื่นๆเริ่มกังวล
โอ้ไม่นะ ราชสีห์จะกินหนูแน่ๆ
นี่กล้ามากสินะ มาทำอะไรอยู่บนหลังข้า
ท่านราชสีห์อย่ากินข้าเลย ข้าเป็นหนูที่ขี้กลัวและอ่อนแอที่สุดแล้ว ข้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัว แค่ใบไม้ร่วงจากต้นไม้ข้าก็กลัวแล้ว แต่ข้าเบื่อเต็มทนกับความขี้ขลาด ข้าจึงอยากกำจัดมันออกไป ท่านเป็นถึงราชสีห์เพียงแค่คำรามทีเดียวสัตว์ทุกตัวก็กลัวท่านไปหมด ท่านพอจะพิจารณารับข้าไปเลี้ยงดูได้ไหม
ราชสีห์ฟังหนูด้วยความเงียบ เจ้าหนูสงสัยว่าคำตอบของเขาจะเป็นอย่างไร
<laughs> แล้วทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วยเล่า บอกเหตุผลดีๆมาหนึ่งข้อ ว่าทำไมข้าถึงไม่ควรกินเจ้า
ความช่วยเหลือจากท่านจะได้รับการตอบแทนข้าสัญญาไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งข้าจะช่วยท่าน
ทันทีที่เจ้าหนูพูดเสร็จ ราชสีห์ก็คำรามขึ้น
เจ้าหนูตัวจิ๋วอย่างเจ้า จะมาช่วยข้าได้ยังไง
แต่เมื่อเห็นว่าเจ้าหนูตัวสั่นไปด้วยความกลัวต่อหน้าเขา ราชสีห์จึงตัดสินใจไม่กินเขา
โชคดีที่ข้าอิ่มแล้ว ออกไปให้พ้นหน้าข้า
เจ้าหนูวิ่งออกมา เพื่อนๆของหนูที่เฝ้าดูเหตุการณ์อยู่ห่างๆก็ประหลาดใจมาก เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ราชสีห์ก็หิวและเริ่มเดินไปมาในป่า แต่เขาไม่ทันสังเกตเห็นกับดักของนายพรานและโดนจับไป เขาโดนแขวนอยู่ในตาข่ายอันใหญ่ที่ลอยอยู่ในอากาศ เขาพยายามดิ้นให้หลุดจากตาข่าย แต่ก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ ด้วยความที่เขาเป็นถึงราชาแห่งป่า จะให้ตะโกนขอความช่วยเหลือก็คงขายหน้า แล้วนายพรานทั้งหมดก็จะได้ยินและมาจับตัวเขาไปโดยเร็ว เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาจึงเริ่มรอ ระหว่างนั้น สัตว์อื่นๆที่อยู่ในป่าสังเกตเห็นราชสีห์แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขาเลย เจ้าหนูเห็นราชสีห์ขณะที่กำลังเดินผ่านมาพอดี และเขาตัดสินใจที่จะช่วยราชสีห์ เขาตรงเข้าไปหาราชสีห์เริ่มปีนหางขึ้นไป และเมื่อขึ้นไปถึงแล้ว เขาก็เริ่มแทะตาข่าย ณตอนนั้นเอง กระต่ายก็วิ่งเข้ามาใกล้พวกเขา
เร็วๆเข้าเพื่อน พวกนายพรานกำลังมาแล้ว
สัตว์อื่นๆที่เข้ามามุงรอบ เริ่มวิ่งกันอย่างอลหม่านทันที เมื่อได้ยินคำว่านายพราน แต่เจ้าหนูก็ยังคงแทะต่อไป ในที่สุดตาข่ายก็ขาดและราชสีห์ก็หล่นลงมาและหนีไปได้
กระโดดขึ้นมาบนหลังข้าแล้วรีบไปกัน
เจ้าหนูกระโดดขึ้นไปบนหลังราชสีห์และพวกเขาก็หนีออกไปได้ ราชสีห์มาถึงหน้าถ้ำและในขณะที่ยังหอบอยู่ เขาคุกเข่าและเจ้าหนูก็กระโดดลง
ตอนที่เจ้าบอกว่าวันหนึ่งเจ้าจะช่วยข้า ข้ามองเจ้าต่ำไปจริงๆ ข้านึกว่าเจ้าเป็นแค่หนูตัวจิ๋วไร้ประโยชน์ แต่เจ้าช่วยชีวิตข้า ขอบคุณนะ ด้วยความยินดีท่านราชสีห์เจ้าไม่ต้องกลัวข้าอีกต่อไปจริงๆแล้วเจ้าไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วล่ะเพราะเจ้าเป็นหนูผู้กล้าหาญถ้าข้าเป็นราชสีห์แห่งป่าต่อจากนี้ไปเจ้าก็จะเป็นเจ้าชายผู้กล้าหาญของข้า
ราชสีห์กับหนูเริ่มหัวเราะ สัตว์ทุกตัวที่ดูอยู่ห่างๆออกมาและปรบมือให้กับหนูผู้กล้าหาญ ราชสีห์กับหนูกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน และผืนป่าก็อยู่อย่างสงบสุขไปตลอดกาล
เห็นไหมคะว่าหนูตัวเล็กๆก็สามารถทำความดีได้นะคะ ตัวเราก็เช่นกันค่ะ ทุกคนสามารถทำความดีได้ เริ่มที่เราหมั่นเรียนรู้ที่จะทำดีไปดูค่ะ บทสรุปคือนะคะ ความดีคือสิ่งที่ทำแล้วเป็นประโยชน์ เป็นผลดีต่อตนเองและผู้อื่น สังคมส่วนรวม เมื่อทำแล้วเกิดความรู้สึก อิ่มเอมใจสบายใจ จิตใจชุ่มชื่น เป็นสุข จิตใจใสสะอาดปราศจากความเศร้าหมอง และคนดีก็คือคนที่คิดเป็น คิดดี พูดดี ทำความดีเป็นปกติ มีจิตใจที่ผ่องใส มีสติรำลึกถึงสิ่งที่ดี มีความเห็นถูกเห็นชอบ และดำเนินชีวิตอยู่ด้วยปัญญานั่นเองค่ะ เด็กๆสามารถทำความดีได้ตั้งแต่เราตื่นนอนนะคะ ทำความดีกับตนเอง ต่อครอบครัวของเรา ต่อเพื่อนๆ และต่อคนรอบกายของเรา สังคมของเรา เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ ไม่ว่าวันนี้เด็กๆจะเป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆเหมือนดังเช่นหนู เราก็สามารถทำความดี ให้สมกับตัวเราได้นะคะ ดังนั้นเด็กๆควรที่จะทำดีต่อไปนะคะ วันนี้ กิจกรรมของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ